สวัสดีนะครับ สวัสดีป๋า ป๋ามาจากไหนครับเนี่ย
พิจิตรครับ
อยู่อำเภออะไรครับ
ตัวเมือง
เมืองพิจิตรเหรอ
ใกล้ๆบ้านไอ้ตีเนี่ย
อ๋อ เสียตี
ที่มาเอาล้อเดียว
ตียกล้อ ล้อคู่นี้ขายไหมป๋าเนี่ย
นะ
เนี่ย
เอาคลิปเลย
ไม่ขายอ่ะ เป็นมือสอง
เพิ่มจะได้ปะล่ะ
ฮะ ป๋าจะขายเท่าไหร่อ่ะ แต่ วันนี้มาห่อบางโคลนครับ แล้วก็เปลี่ยนล้อ โอ้ป๋าขับเองเลยเหรอ ป๋าขับเองเหรอ โอ้ ไม่ธรรมดา โอ้ โอ้ ลงโหดอีกแล้ว อ๋อ
ไม่หยุดอ่ะ
มันไม่หยุดเหรอ โอ้ น่ากลัวมาก
เอา
<laughs> โอเค ก็ ใส่บังโคลน จี ที เค นะครับท่านผู้ชม สีเขียว เหลือคู่สุดท้ายคู่เดียว <laughs> อันนั้นมันคนละข้างกัน ล้อสีม่วง โอ้ผมชอบมากสีเนี่ย สีม่วงนะครับ
แล้วดูดผมอ่ะ
ฮะ
แล้วดูดมอลี่อ่ะ
เออ
เออลืมไปแล้วคุยกันมาก็นบอยู่เลย
<laughs> เดี๋ยวทำให้แป๊บเดียว
ไหนลืม
เดี๋ยวทำให้แป๊บเดียว
กุญแจด้วยนะ
ประแจด้วยไหม
เออ
ได้ได้ เดี๋ยวผมทำให้แป๊บเดียว อันนี้ก็ใส่บังโคลนอย่างเดียวนะป๋า
จะติดไหม
หึ
ติดไหม
ติดตรงไหนครับ ติดมือหมุนเหรอ
ติดมือไหม
ไม่ติดครับ เพราะว่าเสริมแท่นแล้ว
สี่นิ้ว
ครับ
แท่นนก
ครับ ถ้าไม่เสริมก็ติดอะ โอ้ช่างนบ
นก
อันนี้สายโหดผู้น่ารัก เนาะ สายโหดนะครับ
แกงตลกเหรอ
<laughs> โอ้ โอเคนะครับผม เดี๋ยวทำการห่อสักครู่นะครับ อันนี้ ถอดหมดทุกชิ้นส่วนแล้วนะครับ เจาะ โอ้โห สว่านแท่นมีไม่ใช่ โอ้โห รุ่นนี้เขาไม่มีรูมาให้นะครับ ที่คางนะครับ โอ้ มีลอตเตอรี่มาขายด้วย <laughs> เออ เอ็กแน่นอนนะวะ โอ้ สุดยอด
ตอนแรกไม่ต้องถอดก็ดีนะ
<laughs> ไม่น่าถอดเลย
ไม่น่าถอด
<laughs>
หูไหนอ่ะ
หลายรูจัด
ไล่เบาป่าบอกอยากได้ไล่เบาไง
ก็เสร็จแล้ว เหลือเก็บงานนะครับ
โอ้โห
แล้วก็ปู
อ่ะตรงนี้ทำยังไงนะ เอาเอาเอาน็อตเชื่อมมาเหรอ
ใช่ไม่เชื่อมบนแตะบนนั่นแหละ
เพราะว่า เออเพราะว่ามันมันจะเจาะยากเนาะ
ต่อยากแล้ว
มันมองไม่เห็นภาพ มีน็อตสักตัวไหมวะ อ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างนะท่านผู้ชม ยกตัวอย่างนะ อ่าแบบนี้นะครับแล้วก็แต้มหัวน็อตไปนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ขันยึดตัวนี้ได้นะครับจะได้ไม่ต้องเจาะให้มันลำบาก งานนี้นะครับเผื่ออยากเจียอะไรออกก็เจียได้นะครับ โอเคเนาะรู้เรื่อง
ว้าวุ่นกันเลย
เออ โอ้ป๋าแบบ ดูแบบหล่อมากอะ
ป๋าบอกว่าอยากใส่ล้อข้างหนึ่งวงยี่สิบแปดข้างหนึ่งวงยี่สิบเจ็ดอ่ะจะไปยังไงอ่ะ
เออ อันนี้ร้อยยี่สิบเก้า <laughs> นี่ยี่สิบเจ็ด
ป๋าเขาบอกอยากใส่อ่ะ
ก็เอาข้าง ข้างยี่สิบเก้าไว้ข้างวัฒนาไงมันหล่มไงใช่ป่ะ <laughs> มันก็จะพอดีอ่ะ เออ เออ ใส่ล้อก็ประมาณนี้นะครับนึกว่าจะใส่ล้อใหม่
หมดงบครับผม
กลายไปมาเลยดูแบบ ไม่อันนั้นเลยอะล้อมันเก่านะครับ
พ่นสีใหม่
พ่นสีใหม่ปะ ใส่ใส่กันหมดแล้วนะ
ป๋า วิ่งแล้วล้อหลุดไม่ต้องโทษผมนะติดสูตรนี่นี่นี่เขาเป็นคนขัน
<laughs> แรงล้อหลุด
โซ่มี มันไม่ยืนตรงพี่สัน
มือหมุนหมุนไม่ได้ครับติด มือหมุนมันเอ่ออันนี้เกิน มันยาว <laughs> ไม่ยาวสายพานไม่ตรงสเปคสายพานต้องเบอร์เจ็ดสิบสองมันจะพอดีครับเพราะมันก็เสริมขึ้นประมาณห้านิ้ว มันก็จะพอดีนะเอ็กไม่ใช่หมุนกลับหลังอ่ะ
เออว่ะ
โอ้โหเอ็กโอ้โห สตาร์ทเครื่องกลับหลังอีก <laughs> เป็นมุกใช่ไหมเนี่ย แหม การสตาร์ทเครื่องกลับหลังอีกแหมไม่น่าบอกเลยน่าจะให้ติดไปก่อน อ้าว แหมเอ็กอย่าทำให้เสียหน้านะ
เขาก็รีบแล้วลูกค้าก็รีบเองก็มาเล่นมุกอยู่ได้
อย่าทำให้เสียหน้าโคกนะ เอาเลย เฮ้ย เล็งยังเป๊ะ ว้าตาติดด้วยอ่ะโอ้เอ็กทำได้ไงวะเอาเชือกคืนพี่เขาไปด้วย ขับขึ้นเลยใครขับขึ้นได้ ผมขับขึ้นไม่ได้นะ
อ่าตอนนี้ไม่อยู่ในการ
ขับขึ้นได้ไหม โอ้รอเลยนะเราต้องมี บังฝุ่นเนาะ โอ้ โอ้สปริงยังนบ <laughs> สายโหด ขึ้นตาลี่คือ อันตรายนะครับต้องเล็งดีๆแล้วก็ไปเลย อืม สุดยอด นี่โอเคนะครับผมคนท่านใดสนใจก็ มีขายนะบางโคนนะครับสามพันห้าขาพันห้านะครับ อันนี้พี่เขา ฝามาใส่ที่บ้านนะครับก็ อาจจะมีค่าติดตั้งนิดหน่อยนะครับสองสามร้อยนะครับผม โอเคนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ